สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับ พบกับผู้อุ้ม FootballLife ครับทัศนบันบานด้านกีฬาฟุตบอลนะครับ คลิปนี้มาฟันธงใส่สกอร์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม นัดสุดท้ายนะครับ เหลืออีก สี่ กลุ่มนะครับ ก็มีกลุ่ม E นะครับกลุ่ม E กลุ่ม F กลุ่ม G แล้วก็กลุ่ม H นะครับ ใครเจอใครบ้างแล้วก็ทีมไหนเข้ารอบไปแล้วทีมไหนยังจะต้องลุ้นเหนื่อยในค่ำคืนวันนี้นะครับ ซึ่งทั้ง สี่ กลุ่มนะครับจะลงทำการแข่งขันตอนตีสามตามเวลาในประเทศไทย ไปเริ่มกันที่กลุ่ม E นะครับคู่แรกเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับจะเปิดบ้านพบกับบาร์เซโลนาตอนนี้เนี่ยบาเยิร์นเข้ารอบแน่นอนนะครับเป็นที่หนึ่งของกลุ่มด้วยนะครับชนะรวดมา ห้า นัด แล้วก็ลุ้นทำสถิติชนะ หก นัดรวดนะครับตามหลังลิเวอร์พูลกับอาแจ็กที่ทำได้แล้วเมื่อคืนนี้นะครับส่วนบาร์เซโลนาตอนนี้อยู่ที่ สอง มี เจ็ด คะแนนนะครับจะต้องยังไงดีล่ะถ้าบาร์ซ่าต้องการเข้ารอบชัวร์ๆเนี่ยบาร์เซโลนาต้องบุกไปชนะบาเยิร์นเท่านั้นนะครับเพราะว่าบาร์เซโลนามีคะแนนนำหน้าเบนฟิก้าอยู่ สอง แต้ม แล้ว head to head เนี่ยบาร์ซ่าเป็นรองเบนฟิก้านะครับต่อให้คะแนนถ้าสมมติบาร์เซโลนาเสมอกับบาเยิร์นแล้วเบนฟิก้าชนะดินาโมเคียฟเนี่ยจะมีคะแนนที่ แปด คะแนนเท่ากัน เพราะนั่นจะทำให้บาร์ซ่าตกรอบไปเล่นยูโรปาลีกนะครับเพราะนั้นถ้าจะเอาชัวร์ต้องชนะบาเยิร์นถ้าเสมอก็ต้องไปลุ้นให้เบนฟิก้าไม่ชนะดินาโมเคียฟแล้วโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นว่าเบนฟิก้าไม่ชนะเคียฟเนี่ยน่าจะยากนะครับเพราะว่าดินาโมเคียฟปีนี้เล่นมา ห้า นัดเพิ่งจะมีคะแนนเดียวนะครับฟันธงยังไงดีรักพี่เสียดายน้องนะครับผมว่าต่อให้บาเยิร์นมีการ rotation ยังไงบาร์เซโลนาชั่วโมงนี้แม้ว่าจะได้ชาบีเฮอร์นันเดสอดีตตำนานกลับมาเป็นผู้จัดการทีมก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะบุกมาชนะที่อาริอันส์อารีนาบ้านของมิวนิกนะครับผมฟันธงให้เสมอ สองสอง แล้วกันเอาใจช่วยบาร์ซ่าแบบเต็มที่แล้วคิดว่าน่าจะทำได้อย่างมากคือเสมอดีไม่ดีแพ้ด้วยซ้ำนะครับผมให้บาเยิร์นสองบาร์เซโลนาสองนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับเบนฟิก้าเปิดบ้านเจอกับดินาโมเคียฟคู่นี้แน่นอนครับคงจะฟันธงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะครับด้วยศักยภาพด้วยผลงานของเบนฟิก้านัดนัดที่เจอกับบาร์ซ่าเนี่ยก็ชนะบาร์เซโลนามา สามศูนย์ ด้วยนะครับแล้วก็วันที่บุกไปเยือนคัมป์นูก็ยันเสมอ ศูนย์ศูนย์ ได้เพราะนั้นเชื่อว่าเบนฟิก้าก็มีแรงจูงใจในการที่จะทำผลงานนะครับแล้วก็เข้ารอบน็อกเอาท์ตามบาเยิร์นมิวนิกต่อไปนะครับเมื่อคืนนี้ทีมจากโปรตุเกสเนี่ย เอฟ ซี ปอร์โตตกรอบนะครับแพ้คาบ้านให้กับแอตมาดริดไปหนึ่งประตูต่อสามเพราะนั้นเบนฟิก้าก็ต้องกอบกู้ชื่อเสียงให้กับลีกโปรตุเกสหน่อยนะครับเพราะนั้นเชื่อว่าเบนฟิก้าน่าจะเอาชนะดินาโมเคียฟได้อย่างน้อยในสองลูกขึ้นไปนะครับผมให้เบนฟิก้าสองดินาโมเคียฟศูนย์ครับไปที่กลุ่ม F นะครับกลุ่มนี้นอกจากแมนยูจ่าฝูงของกลุ่มแล้วนะครับอาตาลันตาที่จะเปิดบ้านเจอกับบียาร์เรอัลเนี่ยนะครับได้ตัดแต้มกันคือแย่งกันเข้ารอบนะครับใครชนะเนี่ยเข้ารอบแน่นอนเพราะว่า บียาร์เรอัลอยู่อันดับ สอง มี เจ็ด คะแนนนะครับตามหลังแมนยูอยู่แต่ว่า head to head เนี่ยเป็นรองปีศาจแดง นะครับส่วนอาตาลันตานะครับมี หก คะแนนตามหลังบียาร์เรอัลอยู่คะแนนเดียวเพราะฉะนั้นถ้าอาตาลันตา บุกไปชนะ นะครับ บียาร์เรอัลได้อ่าขออภัยครับเปิดบ้านชนะบียาร์เรอัลได้อาตาลันตาก็จะเข้ารอบตามแมนยูต่อไปทันทีนะครับไม่ต้องไปสนใจ head to head ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ส่วนยังบอยส์ครับที่จะบุกไปเยือน แมนยูถามว่ามีโอกาสไหมนะครับยังบอยส์เนี่ย head to head น่าจะเป็นรองบียาร์เรอัลอยู่นะครับต่อให้บียาร์เรอัล แพ้ นะครับ อ่ะถ้าบียาร์เรอัลแพ้ยังบอยก็ไม่ทันอยู่ดีเพราะว่าทีมที่จะเข้ารอบก็คืออาตาลันตาเพราะนั้นยังบอยส์เนี่ย ก็คงต้องหวังให้บียาร์เรอัลเนี่ย ชนะนะครับบุกไปชนะอาตาลันตาแล้วก็ยังบอยส์ต้องบุกไปชนะแมนยูอันนี้ตัวเองถึงจึงจะได้ไปเล่นยูโรปาลีกนะเพราะจะมีแต้มแซงอาตาลันตา นะครับอ่ะ วันนั้นฟันธงคู่นี้ คู่แรกเนี่ยมันแน่นอนครับอาตาลันตาจะเจอกับบียาร์เรอัลนะครับ ทั้งสองทีมผลงานต้องบอกว่าในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ทำได้ดีนะครับต่อให้อยู่กับแมนยูก็สู้ได้ดีแล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างใช้ได้นะครับกับชื่อชั้นของทีมนะครับ บียาร์เรอัลก็อย่างที่ทราบนะครับมาเล่นในรายการนี้ ด้วยโควต้าแชมป์ยูโรปาลีกนะครับปีที่แล้วก็ชนะแมนยูในนัดชิงนั่นแหละนะครับ อ่าแต่นัดที่แล้วนี่ก็เพิ่งจะโดนแมนยูเอาคืนนะครับนะในในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ห้า ฟันธงยังไงดีครับใจผมเนี่ยกลับชอบอาตาลันต้ามากกว่านะครับเป็นทีมที่ไม่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนักแล้วก็เพิ่งมาเล่นในรายการนี้ในช่วง สองสาม ปีหลังนะครับแล้วก็ในกันโชซีรีอาก็ทำผลงานได้ดีเกาะกลุ่มหัวตารางแทบจะตลอด นะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจะใส่กันมันนะครับ ผมเชื่อว่าอาตาลันต้าน่าจะเบียด เข้ารอบนะครับสกอร์ที่ให้ผมให้อาตาลันต้าสาม บียาร์เรอัลสองครับเอากันแบบยิงกันสลุดเลยนะเชื่อว่าอาตาลันต้าน่าจะเบียดเข้าเข้ารอบเก็บสามแต้มแล้วเข้ารอบตามแมนยูได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับ ก็เป็นแมนยูเจอกับยังบอยส์ครับนัดแรกเนี่ยอย่างที่ทราบครับแมนยูบุกไปแพ้ เนื่องจากอารอนบันบิสก้าไปโดนไล่ออกนะครับก็เลยทำให้แมนยูแพ้ยังบอยส์น่าจะเป็นเกม นัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มนั่นแหละนะครับ เอายังไงดีครับ แมนยูจะใส่เต็มแม็กไหมนะครับเพราะว่าเข้ารอบไปแล้วแล้วก็ไปเข้ารอบเป็นที่หนึ่งนะครับไม่ว่าจะจบยังไงก็เข้ารอบเป็นที่หนึ่งของกลุ่มแน่ๆอ่ะยังไงก็เล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับคงจะมาเหยาะๆแยะๆไม่ได้แล้วก็ผู้จัดการทีมก็เป็นราฟรังนิกแล้วนะครับคนใหม่ ผมให้แมนยูเบียดชนะแล้วกันนะครับปีศาจแดงน่าจะชนะยังบอยได้สัก สองประตูต่อศูนย์นะครับหรือหนึ่งประตูต่อศูนย์ประมาณนี้สกอร์น่าจะอยู่ประมาณนี้ นะครับอ่ะ นี่เป็นกลุ่ม F นะครับต่อไปเป็นกลุ่มเอ่อกลุ่ม G หรือกลุ่ม G นะครับ กลุ่มนี้มันนะครับเพราะว่า ทั้งสี่ทีมยังมีโอกาสที่จะเข้ารอบตกรอบนะครับ อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นลิวนะครับแปดแต้มอันดับสองเป็นซาลซ์บวกเจ็ดแต้มแล้วก็อันดับสามเซบีย่าหกแต้มโวลฟส์บวกมีห้าแต้มนะครับแม้ว่าจะอยู่อันดับสี่แต่คะแนนเนี่ยห่างลิวแค่สามแต้มเท่านั้นเองนะครับสำหรับโวลฟส์บวก แล้วก็สองคู่ของกลุ่ม G เนี่ยนะครับซาลซ์บวกกับเซบีย่านะครับนัดแรกเล่นที่บ้านเซบีย่าเนี่ยเสมอมา หนึ่งหนึ่ง นะครับเพราะนั้นซาลซ์บวกก็ได้เปรียบเรื่องของ away goal นะครับส่วนวอลฟส์บวกกับลิวนะครับวอลฟส์บวกบุกไปเยือนเนี่ยเสมอมา ศูนย์ศูนย์ เพราะนั้นก็ไม่มีอะไรได้เปรียบเสียเปรียบสำหรับ away goal ของคู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งอย่างลิวแม้ว่าจะนำเป็นที่หนึ่งของกลุ่มอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดแพ้วอลฟส์บวกมาเนี่ยนะครับวอลฟส์บวกก็ มีโอกาสที่จะเข้ารอบนะครับมีโอกาสที่จะเข้ารอบ ส่วนคู่ของซาลซ์บวกกับเซบีย่าแน่นอนครับซาลซ์บวก away goal ดีกว่าเซบีย่านะครับเพราะนั้นการเจอกันโดยตรงก็ไม่ต้องไปดูเรื่อง away goal ครับถ้า ซาลซ์บวกชนะได้นะครับหรืออย่างน้อยที่สุด นะครับผลการแข่งขันเป็นใจก็คือซาลซ์บวกยันเสมอ นะครับ แล้วลิวเนี่ยไม่ชนะก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวถ้าไล่เรื่อง head to head เดี๋ยวมันจะยาวนะครับเอาเป็นว่าทั้งสองทีมทั้งสองคู่นะครับมีโอกาสที่จะเข้ารอบด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น คู่แรกนะครับซาลซ์บวกเจอกับเซบีย่า ตอนนี้เซบีย่าก็รู้สึกจะอยู่หัวตารางของลาลิก้าสเปนด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าฟอร์มตอนนี้เนี่ยมีแกว่งมีรวนอะไรหรือเปล่านะครับแต่ว่าเกมคู่นี้ก็น่าจะจบลงด้วยกัน เสมอกันอีกนัดหนึ่งนะครับผมให้ซาลซ์บวกหนึ่งเซบีย่าหนึ่งสกอร์เดิมของนัดแรกเลยนะครับ ส่วนวอฟส์บวกกับลิวนะครับคู่นี้เนี่ย ใจผมเนี่ยแอบเชียร์วอฟส์บวกนะครับอยากให้วอฟส์บวกเนี่ยชนะแล้วก็พลิกเข้ารอบไป แต่ผมว่า ลิวก็น่าจะน่าจะเตรียมตัวมาดีนะครับน่าจะเตรียมตัวมาดีคือนำเป็นจ่าฝูงแล้วคงจะไม่อยากพลาดเหมือน เอฟ ซี ปอร์โต้เมื่อคืนนะครับที่แพ้พลิกล็อกไป เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าจะจบด้วยสกอร์เดียวกันนะครับผมให้วอฟส์บวกหนึ่งลิวหนึ่งครับให้เสมอทั้งสองคู่เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็น่าจะมีผลแพ้ชนะอยู่เนาะแต่มันเดายากมากนะครับบอลเดายากมาก ไปดูคู่สุดท้ายเอ่อกลุ่มสุดท้ายนะครับเป็นกลุ่ม H นะครับมาลายูเวนตุสครับเจอกับมาโมแล้วก็เซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเจอกับเชลซีนะครับกลุ่มนี้เนี่ย หลังจากผ่านไปห้าเกมนะครับเชลซีนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มสิบสองคะแนนแล้วก็ยูเวนตุสก็มีสิบสองคะแนนแต่ว่า head to head เนี่ยเชลซีดีกว่านะครับ ส่วนเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเนี่ย มีอยู่สี่คะแนนนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้า มัลโม่ไปแพ้ยูเวนตุสนะครับ เซนิตเล่นกับเชลซีก็ไม่จำเป็นต้องเน้นอะไรมากนะครับเซนิตเล่นกับเชลซีก็ไม่ต้องเน้นอะไรมากเพราะยังไงก็น่าจะเข้ารอบเป็นที่สามอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น สกอร์ที่ผมให้นะครับ ยูเวนตุสกับมัลโม่ถ้ายูเว่ไม่ลองทีมจนเละเทะนะครับก็น่าจะ เฉือนชนะมัลโม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้ ยูเวนตุสสอง มัลโม่หนึ่งแล้วกันให้เฉือนแบบนี้แล้วกันคิดว่าสกอร์ไม่น่าขาดนะยูเวนตุสก็น่าจะมีการ rotation เอานักเตะไปลุยศึกกัลโช่ดีกว่าเพราะว่าแต้มก็ยังห่างจากกลุ่มหัวตารางอยู่พอสมควร นะครับส่วนมัลโม่เองก็ คือมันไม่มีอะไรที่จะต้องกดดันแล้วนะครับเล่นให้ relax สบายๆก็อาจจะทำผลงานได้ดีนะครับทำให้ยูเวนตุสน่าจะพบกับความยากลำบากเพราะนั้นให้ยูเวนตุสชนะสัก สองหนึ่ง ก็พอนะครับ แล้วก็เซเนตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับจะเจอกับเชลซีคู่นี้ผมมองว่า เชลซีคงจะต้องไป เน้นในพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากที่พลาดท่าแพ้ พลิกล็อกให้กับเวสต์แฮมมาเมื่อสุดสัปดาห์นะครับแล้วก็ทำให้หล่นไปอยู่ที่สามจากนำจ่าฝูงอยู่ดีๆนะครับเพราะนั้นก็เชื่อว่าเกมนี้มันเข้ารอบ แน่ๆอยู่แล้วนะครับจะเป็นที่หนึ่งที่สองก็อีกเรื่องหนึ่งก็เชื่อว่า โทมัสทูเคิลน่าจะมีการ rotation พอสมควรนะครับแม้ว่าอาจจะต้องการชัยชนะเพื่อการันตีการเป็นแชมป์ของกลุ่มก็ตามนะครับแต่ผมเชื่อว่า เกมคู่นี้น่าจะเสมอนะครับผมให้เซนิตหนึ่ง เชลซีหนึ่งครับแล้วเมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับ กลุ่ม H เนี่ยจะแข่งตอนเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีนะครับส่วนที่เหลือจะแข่งตอนตีสามทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นกลุ่ม H ระหว่างยูเวนตุส มัลโมเซนิตกับเชลซีเนี่ยจะแข่งเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีบ้านเรานะครับเพราะว่าตารางเนี่ยเขาเอาลงมาด้านล่างนะครับเอาละ นี่คือฟันธงใส่สกอร์นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายค่ำคืนนี้ เดี๋ยวมาตามลุ้นตามเชียร์แล้วกันนะครับว่าทีมยักษ์ใหญ่ตัวเต็งนะครับ จะมีใคร พลิกเข้ารอบบ้างนะครับโดยเฉพาะบาร์เซโลนาตอนนี้อาการน่าเป็นห่วงกับเพื่อนนะครับที่เหลือนี่ก็เข้าไปหมดแล้วนะครับบาเยิร์นแมนยู ยูเวนตุสเชลซีเนี่ยคือเข้ารอบไปหมดแล้วนะครับ ก็บางทีมอาจจะรอลุ้นแค่ว่าจะเข้าเป็นที่หนึ่งที่สองเท่านั้นเองแต่ว่าบาร์เซโลนาเนี่ยยังต้องไปวัดกับทางด้านของเบนฟิก้าอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยว ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพ่ออุ้ม FootballLife เข้าไปนะครับเดี๋ยวได้จวดแน่นอนทั้งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นหลักนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ